ตามคำเรียกร้องนะครับผมให้เล่น เอ เค แล้วก็เล่นตัวละครศูนย์บาทนะครับผมมาจะ work ไหมก็ไปลองลงทีมกันหน่อยนะผมไม่เคยทำนะ มาได้ห้องเล่นแล้ว โอ้โหจะรอดไหมนะครับผมเพื่อนๆเล่นตัวศูนย์บาท แบบว่า body ไม่มีนะครับผมเพื่อนๆ เล่นกับคู่กับ เอ เค นะที่หลายคนอยากให้เล่นนะปืนนี้เป็นปืน เอ เค เอช พี นะครับผม ต้องรอให้ snipe ผมเล็งรอนะ มีไหมเพื่อน ไม่มีผมเข้าแล้วนะ โอ้ที่ผมตายสองแล้วเข้าเลยแล้วกันนะผมเพื่อน ตอนนี้ว่าไงอยู่ในเกิด ต้องมีคนยังไม่เกิดใช่ไหม ไปดิไง เฮ้ยโอ้โหว่าจะเอาสองซ้อนหน่อยครับผมเฮ้ย ผมได้ยินยิงอยู่ด้านขวามือยิงทีมผมเมื่อกี้ โอเคครับผมได้นะ ฝั่งเขาแล้วคนเดียวนะ โอ้ยเดินมาเจอพอดีเลยครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าวเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเพื่อนนึกว่าจะทำไม่ได้นะ เล่นตัวละครศูนย์บาทเนี่ย body ไม่มีนะ ดูเขาครับผมแต่งตัวแต่แรกคนนะผมเพื่อนมีแต่คนถึกๆนะเล่นสายแปะๆนะครับผม ผมไม่ค่อยชอบเล่นสายห้าห้านะ ชอบเล่นกับแปดแปดเล่นกับ เอฟ ซี นะครับผมเพื่อนนะ เข้าเหมือนเดิมครับผม ตัวฟรีเนี่ยชอบชอบครับผมเพื่อน เฮ้ยผมยิงด้านซ้ายอยู่ด้านล่าง โอ้โหเพื่อนยิงมั่วเกินลนจัดเลยเมื่อกี้ ด้านหลังเพื่อน เรียบร้อย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทีมคุณพ่ายแพ้นะครับผม มา เหมือนเดิมนะผมเพื่อนรอที่ประจำโยนระเบิดให้มันหมดมือไปครับผมเผื่อมันได้นะ โยนระเบิดรอเวลานั่นแหละเพื่อน เฮ้ยอุ้ยดีนะที่สไน ผมจัดครับผมฟังผมนะ เฮ้ยเบียงมีเฮ้ยนั่นน่ะ โอ้โห ยิงไม่โดนเลย เอาตัวฟรีก็ได้เฮ้ยด้านหน้าเจอนะที่นั่งอยู่ สงสัยเขาไม่เห็นผมนะเพื่อน ขอตรงนี้ก่อนเพื่อน เฮ้ยเห็นเขายิงอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับผมเพื่อน ต้องได้วิ่งหาใช่ไหมเนี่ย ด้านล่างหน่อยละกันนะผม ตัวผมบางด้วยแหละเพื่อนไม่กล้าบวกนะ แต่ว่าอาศัยปืนแรงครับโอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สไนฝั่งผมแม่นจัดเลยนะเพื่อนนะอันดับสองเนี่ย เหมือนเดิมครับผมบุกเลยแล้วกันครับผม เฮ้ยด้านซ้ายมือเห็นยิงทีมผมอยู่เมื่อกี้ โอเคหัวแตกครับผมปืนบันไดให้เบี้ยง พูดเสร็จตายเลย นี่สนายคนนี้แม่นจริงครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมคุณได้รับชัยชนะเห็นไหมฆ่าไปเจ็ดตายหนึ่งนะ แต่ว่าเหมือนทีมผมจะแพ้เลยนะเพื่อนนะ ดูทรงและเฮ้ยด้านหลังเข้านะเห็นยิงทีมผมตายหมดแล้ว ยิงฟรีทีมผมเหรอ อาศัยว่าปืน เอ เค มันแรงนะครับผมเพื่อน ไม่รู้ว่าตัวนี้อยู่ไหนเอ้า เฮ้ยเดินมาชนกันเลยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โห ถือว่าทำได้อยู่นะครับผมเพื่อน เป็นตัวละครศูนย์บาทไม่แต่งตัวนะ ได้ระเบิดหนึ่งตัวครับผมโหแบบฟุกๆเลย เฮ้ยมีคนยิงทีมผมด้านขวาเมื่อกี้ด้านล่างนี่แหละ เฮ้ยโดนยิงไปแล้วเรือหกสิบ โอ้โหยิงเขาไม่โดนสักนัดเลย สงสัยจะแพ้จริงๆนะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ลงล่างกันหน่อยนะ ปาระเบิดเหมือนเดิมเผื่อได้นะ เผื่อมีคนวิ่งลงมาเร็วเฮ้ยด้านหน้ามาแล้ว เฮ้ยโดนอยู่นะนึง ยิงรอเลยโอ้โหเห็นตัวนี้ เพื่อนแก้แค้นให้หน่อยเพื่อนด้านล่างนั่นแหละ สวยเพื่อนโอเคเหมือนจะแพ้แล้วล่ะเพื่อนด้านหน้า เรียบร้อยไปก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆกันนะครับ
ทีมของคุณพ่ายแพ้